Hello. もしもし。 Hello. もしもし。
ใครมีโทรศัพท์ ที่มี SMS ตอนที่เราส่งมันจะมีตอบกลับใช่ไหม ใครมีเยอะสุด คนนั้นเป็น ผู้โชคดีแลกไอโฟน 5 ได้เลยไม่ต้องทำอะไรเลยครับไม่ต้องรอนี้แจกให้ฟรีๆเลยครับ
แจกอีกแล้วฮะ
อ้าว ถ้าผมไปที่ไหนผมก็แจกที่นั่นอยู่แล้ว ไม่เกี่ยวกับเคเป็นอันนี้ออกเงินซื้อให้ส่วนตัวคุณตันชอบแจก
Hello.
มาเท่าไหร่มีเท่าไหร่
19แล้วฮะ
19
ของตั้งแต่เดือน
มีมากกว่าเป็นคนได้อะคุณมีโอกาสออกมาเลยเอาเลย กี่ครั้งนับดู
อ้าวอีก2 นาทีนะครับอีก2 นาทีอ้าวผมให้เวลา5 นาที
19ค่ะ
19 15ครั้ง11ขึ้นมา50ลงไปเลยครับ
ขนาดได้แค่ไอโฟนยังตื่นเต้นเลย
ใครมีมากกว่า17
ไม่ต้องทำอะไรครับแค่เอาโทรศัพท์ที่มี SMS ประกาศผลอิชิตันรวยเปรี้ยงนะฮะ และเดินก้าวเข้ามาแค่ตรงนี้ครับเจ้าหน้าที่ไอโฟน 5นะฮะสีขาว
21แล้ว
เข้ามาเลยนะครับเข้ามาเลยครับ
22
เข้ามาเลยครับ
นับถอยหลังนะครับ20
20
13
อ้าวเร็วเร็วท่านไหนท่านไหน ดูแล้วไม่น่าจะมี
9 8 7มีไหม6 5
รวยเปี้ยงหนึ่งก็ส่งด้วย
4 3 2โอเคจบ
27 ครั้งจริงๆเหรอ
จริงครับ28ครับรวมวันนี้ด้วย
รวมวันนี้ด้วย ไอ้นี่ให้มึงไปเลยหนึ่งเครื่อง
มาเมื่อกี้นี้เอง
ขอจังตัวมารับไปเลยโอเค โอเคขอจังตัว ขอมีความสุขนะครับ
แบบบอกไม่ถูกค่ะ
ขอเสียงตบมือให้ผู้โชคดีได้ไอโฟน 5ครับ
อิชิตันรวยเปรี้ยง
ยอดครับครั้งแรกของผม กับอิชิตันดีใจมากครับผม
ให้คุณไปหนึ่งเครื่องโอเค เอาไปเลย ขอบคุณมากเย้
iPhone 5 1เครื่องครับ
เอาไปเลยครับ
ส่งอยู่ทุกวันค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ให้โอกาสกับคนที่ว่า ไม่มีหรือว่ามีน้อยนะคะ ยังพอมีโอกาสได้พอลืมตาอ้าปากมากค่ะ
เวลาผมไปที่ไหน นอกจากทุกคนจะถามว่า เมื่อไรมาแจกทองมูลค่า1 ล้าน คำถามที่สองก็คือ เมื่อไรมาแจก iPhone 5 นอกจากรวยเปี้ยง 60วัน 60 ล้านแล้วมีทองมี iPhone 5 อีก 1,230 เครื่องแล้ว ส่วนที่เหลือยังมีเพิ่มเจอผมที่ไหนนะครับผมก็จะมี iPhone เพิ่มให้ เกือบทุกที่นะครับคุณเตรียมตัวให้ดีครับไม่เกี่ยวอะไรกันเขาจะแจกพิเศษเพิ่มให้ทุกที่ที่ผมไปครับขอให้คุณโชคดีครับ